ขอให้ทุกคน หลับตาสักสามวินาที พร้อมกันนะครับ หลับตาพร้อมกันประมาณสามวินาทีเริ่มครับ ลืมตาได้ นะฮะ สัญญาว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ ไหลลงเกงมันจะหลุด คนกรี๊ดคือคนที่แอบดูเมื่อกี้นะฮะ จงบอกมาว่าขอบกางเกงในเมื่อกี้สีอะไรครับ โอ้ยหลับตาชัดๆ อะไรครับ น้ำนิดนึงนะจ๊ะ แกล้งศิลปินเดี๋ยวลดค่าตัว ล้อเล่นล้อเล่น ไม่ได้ไม่ได้เด็กเยอะเด็กเยอะติดหงติดหัวไว้ไม่ดีนะฮะ เอางี้ มาทำท่าตามบี้ดีกว่านะครับ ง่ายๆเลยนะฮะไม่ยากเลยนะครับ อย่างนี้เรียกว่า ใช่ข้างหลังครับอย่างนี้เรียกว่า ไอ้ยะ อย่างนี้เรียกว่า ถูกสุดท้าย รวมกัน test ก่อนนะฮะ test ท่าก่อนหนึ่งสองสามเอ้า พอเธอจะเข้ามาเป็นอันต้อง เอ้า ยิ่งมองไปนานๆเอ้า พอชอบไปนานๆหลัง เอ้า ยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรักเอ้า พอเธอเข้ามาเป็นอันต้องมองต้องมอง ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ พอชอบไปนานๆเอ้า Look like love. เย้ เธอดึงดูใจของฉันให้มันยังมอง ต็มตาเจอเปลี่ยนลุกหัวใจฉันลุกลุกเธอตลอดเวลา ใจฉันร้อนทุกทีที่เธอมองมาใครมีน้ำมาใครมีน้ำมาขอมากับร้อนที่ใจ เจอกับเธอที่ไรยิ่งชอบยิ่งถูกใจจังอยากบอกว่าหลายคนหลายคนหลายครั้งดูเธอเป็นร้อยครั้ง เธอดูดีคำพูดก็ดูน่าฟังมันทำให้ชอบมากขึ้นมากขึ้นถึงทางสุดท้ายแล้วเธอ พอเธอได้เข้ามาเป็นอันต้องมองต้องมอง ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ พอชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก ที่ยับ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 อยากบอกว่า เริ่มต้นที่มองเป็นชอบก็รักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ ให้รู้ไป Love love you baby เธอเปลี่ยนชีวิตของฉันให้มันดูมีสีสันเวลาหัวเราะเวลาเธอยิ้มให้แล้วเป็นต้องเพ้อฝัน ที่อยู่คนเดียวฉันคงอยู่ไปวันๆแค่เรามีเธอแค่เรามีกันมันคงไม่ธรรมดาเพราะว่า พอเธอได้เข้ามาเป็นอันต้องมองต้องมอง ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ พอชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก ที่ยับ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 อยากบอกว่า Love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ ให้รู้ไป love love you baby yeah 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 oh yeah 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 อยากบอกว่า ลูกแรกเป็นไรกันเลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้แค่แค่ให้รู้ไป มา พอเธอได้เข้ามาเป็นอันต้องมองต้องมอง ได้แล้ว อยากบอกว่า love ไม่รักมัน love เลยลุกแล้วก็ไล่กันเลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้นที่เป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ ให้รู้ป่ะ love love you baby
ขอเสียงกับบี้สุกฤษฎิ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับบี้ครับ
Look like love
สวัสดีฮะโอ้แฟนคลับมาเยอะมากนะฮะ ขอเสียงคนรักบี้หน่อยเร็ว
ที่ที่
โอ้โห
วันนี้ผมให้คนขับรถตู้ผมกลับบ้านไปก่อนแล้วนะฮะ
ทำไมฮะ
ครับ
แฟนคลับเยอะ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้เยอะจริงๆอย่างนี้ไม่ต้องจ้างละคนขับรถนะครับรู้สึกไงบ้างครับบี้วันนี้มา The Seed Show Audition ของเราที่จังหวัดนครสวรรค์
ดีใจครับเพราะว่าไม่ไม่ได้มากับ
ครับ
Seed นานมากแล้ว
ครับผม
ครับ
แล้วก็ไม่ได้มานครสวรรค์นานมากแล้วคุณเอสูงมากเลยครับ
ครับ
แล้วคุกเข่าคุยกับพี่ก็ได้นะ
ครับผม ก็ดีใจครับดีใจแล้วก็แฟนๆน่ารักมากนะฮะ
ครับ
ชาวนครสวรรค์นะครับบอกขอมือให้มือขอเสียงให้เสียงขอตังค์ให้ตังค์ทุกอย่างให้หมดเลย
โอ้อันหลังนี้น่าสนใจ
น่าสนใจมาก
โอ้ยหลังรู้งี้ผมไม่เป็นนักร้องดีกว่าถ้าขอตังค์ได้ตังค์เนี่ย
เออ
นะฮะถามพี่บี้หน่อยดีกว่า
นะครับ
ครับ
นะฮะตอนนี้เนี่ยได้เข้าชิงนะฮะสาขาศิลปินยอดนิยมสุดซี้ดประจำปีนะฮะถามถึงความรู้สึกของพี่บี้หน่อยว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเพียงแค่เรามีชื่อได้เข้าชิงเนี่ยเราก็ดีใจแล้วเพราะว่า
ครับ
การที่แต่ละคนเนี่ยจะได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิง
ครับ
ก็ต้องมีผลงานมีอะไรการันตีหลายๆอย่างแล้วคราวนี้เรารางวัลเราได้ไม่ได้ไม่รู้เพียงแค่มีชื่อเข้าชิงอย่าว่าแต่ผมเลยครับ
ครับผม
ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังทุกคนก็พลอยยินดีไปด้วยครับ
โอ้โ
อืม
ใช่ฮะ
ห
นะครับยังไงก็
ตบมือตบมือ
อย่าลืมโหวตให้กับคุณบี้ด้วย
เพราะฉะนั้นใครเป็นแฟนคลับพี่บี้เนี่ยอย่าลืมโหวตกันมาได้เลยนะฮะใน
นะครับ ครับ
ครับ
สาขานี้เลยนะฮะกับศิลปินยอดนิยมสุดซี้ดประจำปีนะฮะ
ครับ
ครับผมนะครับทิ้งท้ายเดี๋ยวให้บี้ฝากผลงานกับแฟนๆดีกว่าตอนนี้มีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้าง
ครับผมตอนนี้ก็ฝากซิงเกิลน้ำบัตรดาวนะครับแล้วก็ฝากถึงรหัสดาวน์โหลดนะฮะดอกจันหนึ่งสองสามรหัสศูนย์ศูนย์ศูนย์สามแล้วกดโทรออกนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำซิงเกิลใหม่เลยครับยังไงเร็วๆนี้ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
ครับผมติดตามผลงานด้วยนะขอเสียงกับบี้สุกฤษฎิ์ด้วยครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากัครับ
บ
ขอบคุณที่ทิ้งท้ายความสนุกให้กับเรานะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าว่า The Seed